เขามาแล้วจ้า เขาที่มาพร้อมเสียงที่โด่งดัง เสียงดังสุดๆอะแต่คนเนี้ย ตัวใหญ่เสียงใหญ่ เสียงดัง ให้ลั่นซอย รอกินข้าวครับผม รอแป๊บหนึ่งจะได้แล้วเนี่ย เนี่ยได้แล้วโหย จานพูนๆเลย ตั้งใจกินสุดๆอะ กินจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บอุ้ย เสียบเนาะ ไอเด็กคนนี้มันกินเยอะจริงๆเลย ไม่รู้เคยมีเจ้าของหรือเปล่า เขาเลี้ยงไม่ไหวปะเนี่ย แต่จริงๆเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีเจ้าของไหม พอดูเพย์บอยเดินไปเรื่อยอะ นี่จ้ามาป้อนข้าวแล้ว กินมือเข้าไปด้วยมันอะ แล้วฉันก็คืองกมาก กินให้หมดอ้วนทุกหยดทุกเม็ด ไม่ได้หรอก นี่ ทุกหยด บริการเสริมแคะขี้มูกด้วย แล้วคือนางก็ไม่ชอบ แล้วนี่เขาคิดว่าฉันจะให้อาหารเขาอีกรอบเหรอ เติมน้ำก่อนได้ไหม ให้นิดเดียวนะ สัญญาแล้ว นี่ให้นิดหนึ่ง ตัวอ้วนไปหมดแล้ว